สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง TeeTurn วันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นคลิปนั่งคุยชิลๆคุยเพลินๆนะคะ ทุกคนวันนี้จะไม่มีนกต่างๆ มาเกาะข้าวนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราขี้เกียจออกไปหยิบน้องมาเกาะนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมานั่งพูดคนเดียวนะคะ คลิปนี้นะทุกคนข้าวจะมาแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการจะเลี้ยงนก1ตัวนะคะ ทุกคนเลือดจะไม่ใช่มือใหม่นะคะ แต่ว่าเลี้ยงนกมาแล้วหลายสายพันธุ์แล้วกำลังคิดอยู่ว่าแบบจะเลี้ยงนกอะไรต่อดีนะคะสมมติว่ามี green cheek แล้วแบบจะเลี้ยงนกตัวต่อไปจะเอาอะไรดีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มือใหม่ที่กำลังมองหานกเลยนะทุกคนเดี๋ยวข้าวจะมาบอกกันค่ะว่ามีนกอะไรที่น่าเลี้ยงบ้างนะคะ ทุกคนไปดูกันเลย นกแก้วสายพันธุ์แรกที่ข้าจะแนะนำนะคะ ทุกคนก็คือนกแก้วสายพันธุ์ sun conure นะคะ ทุกคนนกแก้วสายพันธุ์ sun conure นะคะ ก็จะมีตัวสีแดงกับเหลืองนะทุกคนจะ เป็นนกแก้วที่แบบว่าสีสวยมากเหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ทุกคนเลี้ยงง่ายปล่อยบินอิสระได้นะคะ ทุกคนแล้วก็เชื่องมาก ข้อเสียคือเสียงดังสุดๆไปเลยนะคะ ราคาก็อยู่ที่ตัวละประมาณ 2,000 up นะคะ ทุกคนราคาตอนนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะ นกแก้วตัวต่อไปที่ข้าจะแนะนำนะคะ ก็คือนกแก้วสายพันธุ์ green cheek conure นะคะหรือว่านกแก้ว green cheek นั่นเอง นกแก้ว green cheek นะคะ ทุกคนเป็นนกแก้วที่แบบตระกูลเดียวกับนกแก้วสายพันธุ์ sun conure เลยนะแต่ว่าจะมีขนาดตัวที่เล็กกว่านะคะ ทุกคนแล้วสีสันก็จะ drop จาก sun conure มันนิดนึงนะนกแก้วสายพันธุ์ green cheek นะคะ ข้อเสียคือชอบกัดนะทุกคนเชื่องนะคะ สามารถปล่อยบินอิสระได้ราคาจะอยู่ที่ตัวละประมาณ 1,000 ขึ้นนะ อันนี้ข้าวจำราคา green cheek ไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวข้าวจะขึ้นราคาไว้ตรงนี้ นกแก้วสายพันธุ์ที่3โอ้ กระปะนกแก้วสายพันธุ์ที่ 3 ที่เขาจะแนะนำนะคะ ก็คือนกแก้วสายพันธุ์ Forpus นะคะ Forpus ก็จะเป็นนกแก้วที่แบบว่ามีขนาดตัวที่เล็กที่สุดในโลก จะเป็นนกแก้วที่มีนิสัยน่ารักหรอน้องเขาจะค่อนข้างดุนิดนึงนะคะ ทุกคนจะชอบกัดนะ แล้วก็เป็นนกแก้วที่แบบว่าสีสันฉูดฉาดนะคะ คือสีสันสวยงามมาก มีทั้งสีเหลืองสีฟ้าสีเขียว สีชมพู ไม่มีนะคะลูกป้อน forpus ตอนนี้นะคะ ทุกคนสีฟ้าสีเขียวน่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2,000 up นะคะ ข้าวจำราคาไม่ค่อยได้นะ แต่ว่าต้องบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้ราคา forpus มาแรงเวอร์ ต่อไปที่ข้าวจะแนะนำนะคะ ก็คือนกแก้วสายพันธุ์จาดีน จาดีนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นนกแก้วสายพันธุ์จาดีนนั่นแหละ จาดีนก็จะมีขนาดที่แบบว่าพอๆกับ sun conure นะคะ อาจจะใหญ่กว่า sun conure นิดนึงนะทุกคน จะเป็นนกแก้วที่แบบว่าสีออกไปทางเขียวๆดำๆนะ เกล็ดเขาจะเป็นสีดำมันเท่มากเลยนะสำหรับหลายคนที่แบบเบื่อฮันมาคอแล้วเบื่อ sun conure แล้วจะเลี้ยงอะไรดี แนะนำจาดีนนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ราคาลูกป้อนจาดีนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6-7 พัน up นะคะต่อไปที่เขาจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ก็คือนกแก้วสายพันธุ์ Amazon Yellow Crown ตอนแรกที่ข้าวจะซื้อแคสเปอร์ที่เป็นนกแก้วสายพันธุ์กระตั้วข้าวกำลังลังเลนะคะระหว่างกระตั้วกับอเมซอนก็ใช้เวลาตัดสินใจค่อนข้างนานนะคะระหว่างอเมซอนกับกระตั้วเพราะว่าอยากได้ทั้ง2,000เลยแต่ว่างบมันจำกัดไง เลือกน้องกระตั้วมาแต่จริงๆแล้วอเมซอนนิสัยก็ค่อนข้างน่ารักนะพูดเก่งปล่อยบินอิสระได้ดีนะคะทุกคนนิสัยก็น่าจะคล้ายๆ African Grey นะคะราคา Amazon Yellow Crown นะคะก็จะอยู่ที่ตัวละ 20,000 up นะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็คือนกแก้วสายพันธุ์อเมซอนอีกแล้วนะคะแต่จะเป็น Amazon Orange Wing นะคะทุกคน
Nope.
Amazon Orange Wing นะคะทุกคนก็จะมีขนาดตัวที่เล็กกว่า Amazon Yellow Crown นิดนึงนะคะหรือเท่าๆกันว่า Amazon Yellow Crown มันจะแพงกว่า Amazon Orange Wing ก็ทุกอย่างนะคะคล้ายๆ Amazon Yellow Crown หมดเลยต่างกันแค่รูปร่างหน้าตาที่แตกต่างไปจากกันหน่อยนึงนะคะ Amazon Orange Wing นะทุกคนพูดเก่งเหมือนกันนะคะสามารถปล่อยบินอิสระได้ดีเลยนะราคาจะอยู่ที่ตัวละ 10,000 up นะคะทุกคนตัวต่อไปที่แนะนำนะคะก็คือนกแก้วสายพันธุ์ African Grey นะคะทุกคนหรือว่านกแก้วสายพันธุ์ Grey นั่นแหละ หลายคนที่เพิ่งสนใจนกนะคะก็จะอยากได้ African Grey แบบว่าต้นๆเลยนะทุกคนเพราะว่า African Grey เป็นนกที่พูดมากนะคะแล้วก็เป็นนกที่แบบ IQ แบบสูงมากนะทุกคนส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะอยากได้นกที่แบบว่าเก่งๆพูดได้เยอะๆนะคะก็แนะนำเป็น African Grey ทุกคนข้อเสียก็คือน้องเขาแบบว่าโลกส่วนตัวสูงก็คือแบบฉลาดเกินไปอะทุกคนเข้าใจไหมแบบมีความคิดเป็นของตัวเองอยากบินมาก็มาแต่ว่าปล่อยบินอิสระได้ดีนะคะทุกคนแล้วแต่อารมณ์เขาบางทีก็ปล่อยไปเขาก็อาจจะอยากแวะเล่นหน่อยนึงถึงเวลากลับแต่กลับนะคะทุกคนแต่อาจจะลีลาเพราะเขาเป็นประมวลความคิดตัวเองได้นกแก้วสายพันธุ์ African Grey นะคะจะมีราคาอยู่ที่ตัวละ 10,000 up นะคะ ตัวต่อไปที่ข้าวแนะนำนะคะทุกคนก็คือนกแก้วสายพันธุ์ Monk นะคะทุกคนนกแก้วสายพันธุ์ Monk นะ นกแก้วสายพันธุ์ Monk นะคะมีรูปร่างหน้าตาที่ตะมุตะมิหน้าตาแบบคล้ายๆ Forpus เลยนะแต่จะเป็น Forpus ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีสีสันที่ละมุนละไมมากทุกคนเอาง่ายๆข้าวรู้สึกว่า2พันธุ์เนี้ยระหว่าง Forpus กับไอ้ Monk เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันเลยนะ Monk นะคะทุกคนเป็นนกแก้วนายเดียวนะก็คือเอาเจ้าของเพียงคนเดียวนะคะทุกคนแล้วก็เป็นนกแก้วที่แบบว่าน่ารักตะมุตะมิมากเลยนะราคาลูกป้อน Monk นะคะมันจะขึ้นอยู่กับสีทุกคนเหมือน Forpus เลยสีเขียวก็จะถูกหน่อยนะคะสีฟ้าก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงสีเหลืองกับสีขาวก็จะ up ขึ้นไปอีกนะทุกคนแต่ราคาเริ่มต้นของสีเขียวก็อยู่ที่ตัวละประมาณ 5,000 นะคะทุกคน นกแก้วตัวต่อไปที่ข้าจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะทุกคนจะเป็นสำหรับมือใหม่ที่แบบว่ามีงบค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะข้าก็แนะนำนี่เลยนกแก้วสายพันธุ์ Chestnut Macaw นะคะทุกคน หน้าตานะคะจะมีขนาดคล้ายๆกับนกแก้ว Hahn's macaw เลย แต่ว่าจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะคะ ใหญ่กว่าประมาณเท่า 2 เท่านะแต่ว่าจะเล็กกว่า blue gold macaw นะ ขนาดก็ประมาณ African Grey นะ เล็กกว่า African Grey หน่อยหนึ่งนะคะทุกคนนกแก้ว chestnut macaw นะคะ จะสามารถพูดได้นะบินอิสระได้ดีมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เชื่องติดเจ้าของนะคะ ทุกคนส่วนราคาของนกแก้ว chestnut macaw ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 20,000นะคะ แก้วสายพันธุ์สุดท้ายที่ข้าวจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ทุกคนก็คือนกแก้วสายพันธุ์ Blue and Gold Macaw นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นความใฝ่ฝันอันสูงสุดของคนที่เลี้ยงนกแก้วแล้วนะคะ ก็น่าจะอยากครอบครองมาคอสักหนึ่งตัวเขาก็แนะนำเป็นนกแก้วสายพันธุ์ Blue Gold Macaw เลย หรือถ้าเกิดว่ามือใหม่หลาย ๆ คนที่มีงบมากขึ้นไปอีกก็อาจจะไปซื้อ Scarlet Green Wing หรือว่าเป็น Hyacinth ไปเลยก็ได้นะคะ ตามงบประมาณเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้ามือใหม่ก็แนะนำที่ Blue Gold ก่อน เอาถูกๆก่อนนะคะ ทุกคนเผื่อแบบว่าเลี้ยงแล้วแบบมีอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะคะ จะได้แบบไม่เจ็บมากนะคะ ทุกคนถ้าซื้อนกแพงมาแล้วอุบัติเหตุหน่อยนึงนี่แบบ จุกๆนะก็ราคา Blue Gold นะคะ ก็จะอยู่ที่ตัวละ 35,000 บาทบวกนะทุกคนตอนนี้ก็ไม่แน่ใจราคาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลังจากผ่านโควิดมาเนี่ยนกทุกตัวราคา up ขึ้นหมดเลยนะ เพราะว่าตลาดต่างประเทศเขาก็รับซื้อไข่ไปจากประเทศไทยนะคะทำให้ไข่นกแก้วเนี่ยมันมีราคาที่แบบพุ่งสูงขึ้นนะทุกคนแล้วก็ผู้เพาะเลี้ยงนะคะเขาก็ up ราคาขึ้นไปด้วยนะ เพราะว่าไข่มันราคาขึ้น อาหารลูกป้อนก็ขาดตลาดอาหารลูกป้อนขึ้นราคานกก็ขึ้นราคาถ้าใครสนใจนกแก้วมาคอก็เลี้ยงมาคอได้เลยนะ ก็เลี้ยงตามความชอบเลยทุกคนอาจจะมีนกแก้วสายพันธุ์อื่นนอกเหนือจากนี้ที่เขาไม่ได้พูดนะ ก็ไว้รอดู part 2นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มาไวไปไวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มือใหม่ก็ศึกษาได้เลยนะคะ ถ้าชอบพันธุ์ไหนในที่ข้าวพูดมาเนี่ยแล้วไปซื้อก็คอมเมนต์บอกกันเลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปตามที่ใหม่ค่ะด้วยนะขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายผิดคอนเซปต์นะคะ ช่องเราต้องบุยบุย